เมื่อกี้ฉันฝันว่ากำลังนั่งอยู่บนเครื่องบิน อะไรกันเนี่ย นายเป็นไข่หรือนกกันแน่เนี่ย ปล่อยฉันนะอ้า แล้วก็ตกลงมาแบบไม่ได้ตั้งใจ ฉันสาบานว่าฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
<laughs>
นายพาฉันมาที่นี่ทำไม
ฉันอยากพาเธอมาดูทิวทัศน์ที่สวยงามที่สุดในโลก
ดอกไม้และก็แมลงของที่นี่สวยจังเลยอะ
ของที่ยิ่งดูว่าสวยยิ่งมีพิษร้ายแรง
แล้วพิษของฉันร้ายแรงไหม
เธอเหรอ แค่เธอพัดผ่านพิษของเธอก็ฆ่าคนได้
รถไฟ รถยนต์ ปืนระเบิด
ฮะ ตัวอะไรอะ
สิ่งที่นายไม่รู้มีเยอะกว่านี้อีกนะ
กลางวันแสกๆยังซ่อนคนเอาไว้ที่นี่เหรอ
ไปพ้นนะข้างในมีคนอยู่แต่ไปพ้นเดี๋ยวเข้าช่วยจ่ายบ้าดิเอาเงินมาชดใช้นะ
เอ๊ะ แค่หนังเข้าใจไหมของปลอมอะ
ฮะ
หล่อจังเลย ปวดไหล่ใช่ไหม
อ๋อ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 ไม่ปวดไม่ปวด
ฮะ หลับตาสิ
ทำไมอ่ะ
ฉันให้นายหลับตาก็หลับสิ
ฉันแค่อยากมองหน้าเธอนานๆ หวินฉางในใจของฉันมีแค่เธอ ไม่ว่ายังไงฉันจะอยู่เคียงข้างเธอตลอดไป
นายพูดแล้วห้ามกลับคำพูดเด็ดขาด
พูดได้ก็ต้องทำได้
หมออัจฉริยะ